สวัสดีค่ะพี่ๆเพื่อนๆมาชมปลาค่ะมาทานอาหารนะคะนะเอาแบบตา
Og det er kun for dig. Hvad?
เออแวนสแกนไฟ
Ja, jeg vil godt have Bier
เบียร์ช้าง
Bier sang.
เบียร์ช้างใหญ่ แค่ ฮะ ช้างทองเป็นแบบไหน
มันเหมือนกันแต่มันแตกต่างกันที่ฝา
อ๋อนี่ค่ะมีเรือมาขายผลไม้ด้วยนะคะ
กล้วยนะคะ
มีเรือมาขายกล้วย
มีมะยม มีกล้วยเลี้ยงปลาได้ค่ะปลากินกล้วย
เอาก็ได้ค่ะเอามา อืม กล้วยหวีเท่าไหร่คะ
ค่ะมี50 40 30ก็มีค่ะ ถูกเอาไปไหนดีคะ
หน่อไม้อะไรอ่ะ
เอาไม้หวานไปต้มจืดได้ค่ะ เอาไปใช่ไหมคะ ใส่ถุงแล้ว
เท่าไหร่คะนะ
อ่อนวันนี้150 จ้า
ปาด
ต้มกระดูกหมูแล้วก็มีแบบต้มแล้วก็มีค่ะ อันนี้จะเป็นหน่อไม้ต้มแล้ว <laughs> ค่ะหั่นต้มแล้ว
อ๋อ
ทานกับน้ำพริกได้ต้มจืดได้ค่ะ
ถุงเท่าไหร่คะนะ
3 ถุง 100ค่ะเนี่ย ต้มแล้วมีอยู่3 ถุง
น้ำอ๋อหน่อไม้หวาน
อ่อน
หน่อไม้หวานเบิ่งฝากพี่น้องหน่วยใหญ่ๆเอาก็ได้ค่ะอุดหนุน
จ้ะ ต้มจืด ค่ะ
เอาเนี่ยหน่อไม้เนี่ย
อย่างนี้นะคะ จิ้มน้ำพริกทานได้แล้วก็ ใส่หมูได้เลยค่ะ อันนี้ยังไม่ได้หั่น
อุดหนุนแม่ค้าหน่อยค่ะ
เนาะ
ซื้อหน่อไม้ดูค่ะปลา
กล้วยสักหวีไหมคะ
อ๋อเอาไหมตูนเอาไหมเอากล้วยไหม
กล้วยน้ำว้า
ก้อย กล้วยน้ำว้าไม่เอา
นี่ อันนี้เลี้ยงปลา
<coughs> ไม่เอาค่ะ
งอม ค่ะขอบพระคุณค่ะ
<coughs> เลี้ยงปลาเท่าไหร่คะน่ะ
20จ้ะ
เอามา
หักครึ่งลูกโยนไปเลยค่ะ
แตง แตงเอาถ้วยด้วยใช่ไหมให้ถ้วยด้วยใช่ไหม
เอาหักครึ่งลูกเลยลูกให้หนู โยนเลยให้ปลากินลูก
โอ้ปลาตัวใหญ่มากอันนี้ค่ะ
ค่ะ
ถ้วยคืนก่อน พี่น้องนครธมนะคะอันนี้แม่น้ำอะไรเนี่ย
แม่น้ำท่าจีน
อ๋อแม่น้ำท่าจีนอุ้ยป่าใหญ่หลายค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ
ขอบพระคุณค่ะ เอาให้หนูโยนให้ปลากินลูก
คุณนะพี่น้องปลาเพิ่นพายเรือมาหนีปลาก็เลยไปเด้อค่ะเบิ่งค่ะ
หนูผู้ชายเอากล้วยหักครึ่งลูก
คุณน่ะ
ให้หนูโยนให้ปลา
ปลาทั้งนั้นเด้อค่ะพี่น้อง โอ้ยอ่อนซ่อนหลายค่ะ
ดูปลา
อันนี้เป็นที่เขาเรียกอะไรนะห้ามจับปลา
ค่ะ
ห้ามจับปลานะคะ
เขตอภัยทานค่ะ
เขตพยาทานปลาเยอะมากค่ะพี่น้อง
กล้วยเลี้ยงปลา
ดูค่ะ
Er du snart ved at være færdig?
ตอนนี้กลางคืนนะคะเนี่ย
หักครึ่งลูกเลย
สั่งเลยสั่งอาหาร
กินก็โยนไปเลยลูก
ทะเลอะไรอร่อยมากค่ะ
ถวายกิน
Jeg kan ikke læse det der.
ให้หนูโยนได้หนูโยนได้ลูก
อร่อยทุกอย่าง
โยนให้ปลา
เอาทุกอย่างนี้ไหมก้อย
โยนไปเลยลูก
ผัดกุ้งเผานะคะ มีปลากระพงนึ่งมะนาวกระพงทอดน้ำปลากระเทียมปลาทับทิมทอดน้ำปลานะคะ
ตูนกิน
หันมานี่ค่ะ มาสั่งกับข้าวก่อนค่ะพี่น้อง
มันปลามันกุ้ง หมูแดดเดียว ลาบ
Hvad vil du spise, skat?
Ja, det ved jeg sgu ikke. Jeg har ikke læst, hvad det er jo, så det.
แกงส้มไข่ปลาริวกิว
มีหอยนางรมไหม
หอยนางรมไม่มี
Bare bestil et eller andet.
มีแต่หอยขมค่ะ แกงหอยขมค่ะ
แกงหอยขมผัก
Med noget
หอยขมนี่แคะแล้วใช่ไหมคะ
แคะแล้ว ค่ะ
kød i eller sådan noget lignende.
ท้องกลางค่ะ
เอาต้มยำเนาะ เอาต้มยำกุ้ง
กุ้งเล็กกุ้งใหญ่คะ เป็นกุ้งใหญ่ดีกว่าไหมคะน้ำข้น
เอาน้ำกุ้งใหญ่น้ำข้น เอาน้ำข้น ต้มยำกุ้งนะที่รัก
จ้า
ต้มยำกุ้งแล้วก็เอาอะไรอีก ก้อยสั่งนะ อยากกินอะไรสั่งลูก
น้ำใสใช่ไหมคะ
น้ำข้น
น้ำข้น
น้ำข้น สั่งเลย
เรื่องอะไร
เนี่ย กุ้งเผานี่กินไหม
น้ากินไปละ
น้ำไม่ชอบแกะแต่น้าชอบกิน
เออช่างไปเลยจะให้
อะเอากุ้งเผา
กิโลหนึ่ง
กุ้งเผานี่
มันเป็นโลเหรอ
กิโลละ800ค่ะ มันมี10ตัว
ไหวไหม
ไหวไหมคะ10ตัวหรือจะเอาครึ่งโล
โล 800
เพราะว่ามัน
เออ
เออ
มีกุ้งต้มยำน้ำข้นไปแล้วครึ่งกิโลค่ะ เอาเป็นครึ่งกิโลไหมคะ ครึ่งกิโลก็อยู่ที่5ตัว
น้าไปกินแล้วล่ะอยู่ที่น้าเนี่ย
เอามาค่ะ คนละตัว มีอะไรอีก มีอะไรอีก
แกงส้มไหมคะ แกงส้มไข่ปลาริวกิวค่ะ
แกงส้ม
หรือปลาช่อนทอดดีคะ
ก็เท่าไหร่
แกงส้มชะอมไข่
กินอะไรกันดีคะพี่น้อง
เอาปลากระพงทอดน้ำปลา
ปล่อยก็
กระพงทอดน้ำปลานะคะ
สั่งไป
พอแล้ว
เอ้ย 3 อย่างเอง
มีต้นอ่อนทานตะวันผัดหมูกรอบนะคะ หรือผัดน้ำมันหอยก็ได้
มีอะไรรถไหม
แล้วก็ผัดเผ็ดหมูป่านะคะ
หมดแล้วหมดแล้ว
รถไฟครับพี่น้องพูน รถไฟข้ามน้ำ ข้ามไอ้ น้ำแม่จีนนะคะ
ข้าวมัน
สวยงาม ดูค่ะ ดูครับพี่น้องบุ้ยคอยจะออนปลาไหมพี่น้อง
กินอะไรอยู่วะเสือ
สั่งอีก2 อย่าง
เอายำแมงกะพรุนปะ น้ากินยำแมงกะพรุน
ยำก็มียำสามกรอบยำมะเขือยาว
เอายำทำก็ปะ
ยำสามกรอบ
ตามใจ เอามา เอามา
พอแล้วหนูอ่ะ
ฮะ
มียำมะเขือยาวยำถั่วพูยำสามกรอบยำวุ้นเส้นค่ะ สนใจยำอะไรดีคะ
เอายำมาทำกรอบอะไร
เอาอะไรอีกก้อย
พอแล้ว หนูพอแล้วล่ะปิดแล้ว
เอาทอดมันกุ้ง
ค่ะ
โอเค
กุ้งหนึ่งอย่าง
ทอดมันกุ้งพี่น้องเบิ้งปลาพี่น้องคอยสะออนปลาไหมพี่น้อง หลายคัก
Du var 9:15, du var der. Hvad mødte du?
Se hvad er klokken? Det er 6:30.
Ja, den er 7 minutter over halv syv.
ทุ่มครึ่งนะคะเนี่ยดู โอ้ยโอ้ยพูดนะพี่น้อง พูดนะพี่น้องเอ้า กล้วยหาย <laughs> กล้วยหายแต่เอากล้วยแตงเอากล้วยให้ป่ามาให้ย่าถ่ายเลยอ่ะ
ด้วยอะไร
พี่น้องเบิ่งดูคุณ ปลาสวายด้วยค่ะ
น้าน้ำแข็งไม่เอาน้ำแข็งใช่ไหม
ไม่เอาไม่เอา ไม่เอา
มีโอหรือช้างนะตั้งมีโอหรือช้าง
ช้าง ช้าง เอาช้าง
Du kan fortælle det,
โอ้ยพี่น้อง
mavefulde.
โอ้ยคุณน่ะ
Ja, det jeg skubber lidt på vejen.
หลายคักอย่าเอาฟองเยอะ
อย่ามองเยอะ
เบียร์นี่ไม่มีฟองเทเลย
อะไรอ่ะ
Jeg skal ikke have is.
ไม่เอาไม่เอาน้ำแข็งแค่นั้นเองไม่ต้องลีนก้อย
ไม่ใช่มันมียุงมันยุงก็ขอบแก้ว
อ๋อ กินมันทั้งยุงแหละ
จะเอามือหยิบมันอะไรยุง
เบิ้งค่ะพี่น้อง ปลาเป็นสายด้วยค่ะพี่น้องคุณ ปลา หลายอีหลี ปลาพระราชทานเด้อค่ะเขตหวงห้ามค่ะพี่น้อง แม่น้ำท่าจีนพูนเบิ่งดู โอ้ยข่อยงึด สะอ่อนปลาอีหลีพี่น้อง ปลา คุณ โอ้โห มากินข้าวกับหลานค่ะ หลายอีหลีพี่น้อง
แม่ฟองเยอะเหรอ
นี่แหลงเทียเดียว กินไปเป็นเดือนเด้อค่ะนี่ ปลา
ขนมปังอาหารปลานะคะ ขนมปังแม่ค่ะ
โอ้น่ะพี่น้อง
น้ารอดป่ะ
ฮะ
น้ารอดป่ะ
โอ้ย โอ้ย โอ้โห รออาหารมาค่ะพี่น้อง ชมบรรยากาศรอบๆนะคะ นี่สะพานข้ามแม่น้ำท่าจีนนะคะ ไปทางโน้นไม่รู้ไปทางไหน ก็เพิ่งมาตรงนี้เป็นร้านอาหารนะคะทุกคน แต่คนเงียบมากค่ะ เงียบจริงๆว่าจะไปกินร้านนู้นนะคะ เห็นหลังคาเขียวๆนู้นแต่เขาปิด เคยมากินหนอาหารอร่อยมาก ร้านใหญ่ค่ะพี่น้อง ร้านกว้าง เหมือนกับว่าทำมากินในครอบครัวเราเองเนี่ย <laughs> นี่แตงเน่านะคะ นี่แตงเน่าหลานสาว ครอบครัวตุ้ยนุ้ยค่ะ สะออนปลาไหมพี่น้อง มาเมืองไทยทีไรไม่ได้ลงคลิปเป็นอาทิตย์นะคะพี่น้อง เพราะว่าเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์ค่ะ เขาตรวจสอบ อาทิตย์หนึ่ง เดี๋ยวก็กลับไปบ้านนี่จะลองไปเปิด ดูว่าใช้ได้ไหม โอ้ย ยุ่งยากเนาะ เบิ่งค่ะ ปลาอย่างบุ บ่แม่นปลาสวายเด้อคุณ
เราเล่นของปลา
คุณ ตัวใหญ่ๆ
เล่นของปลาเนาะ
โอ้
ของปลา
ตายแล้ว
ไม่ต้องร้อง
สะออนหลายมีแต่ปลาพี่น้อง ชมปลาไปเพลินๆนะคะ นี่แหมบ่แม่นปลาสวายแหมพี่น้องปลาไอ้นี่แหมเนี่ย เหมือนปลาตะเพียนปลาไอ้นี่แหมพี่น้อง พู้นน่ะ อุ้ย อันนั้นปลาสวาย มึง พู้นน่ะ ยาว อยู่หาเลาะอาหารเด้อค่ะ พู้น หลายคักหลายแน่ หิวข้าววะ โกด
Ja, nu kan du smage på, at der ikke er så meget syre.
โกด มาสิดู
Der er ikke der er så meget syre i. Det er også derfor ikke, den skuffer. Jeg får kraftigt så mange opstød af.
Men jeg tror, du kan godt lide Leo.
Nå, jamen jeg kan godt lide Birchan, men altså, den anden der er fandme meget.
ทานอาหาร ริม แม่น้ำนะคะ นี่แต่ปลาพี่น้อง สะออนหลาย แล้วที่เรานั่งกินนะมัน ว่าตลาดล่างรถไฟ เรานั่งกินทางโน้นไม่ใช่หรือ แล้วล่างรถไฟตรงไหน รถไฟมันอยู่นู้น
รถไฟฟ้า รถไฟที่ไหนอ่ะ
อ๋อ อ๋อ เบิ่งค่ะพี่น้องหลายคัก โอ้ยแอดจบคลิปก่อนเด้อค่ะ มากหลายคลิปปลานี่ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกคนนะคะ ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆนะคะ Thank you to everyone for watching my clip video. สวัสดีค่ะ